สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟整炒青口。 วันนี้จะมาทำผัดหอยแมงภู่สไตล์ฝรั่งนะคะ หอยแมงภู่จ้ะ อันนี้หอยแมงภู่ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาก็จะมาลวกน้ำซะก่อนนะคะ 咁呢度青口啦，買翻嚟急凍，買翻嚟急凍啊，唔係新鮮㗎。啊，紐西蘭㗎呢度啊，อันนี้เป็นหอยของนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะซื้อมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไปลวกน้ำทิ้งก่อนนะคะ โอเค ลวกน้ำให้สะอาดแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่ง โอเค เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยจ้า มีกระเทียมสับแล้วก็จะมีใบผักชีนะคะ สับนะคะ ใบผักชีสับนะคะ 呢度有蒜蓉啦，仲有嗰啲芫茜。 OK，整溶佢。 一隻辣椒，พริกขี้หนู 1 เม็ด มีเนย มีเนย แล้วก็มีซุปไก่นะคะ 呢個雞湯嘅，有啲白酒嘅，ก็มีไวน์ขาวนะคะ โอเค เรามาทำกันเลยจ้า มาทำเลยนะคะ เรามาทำกันเลย 嗱，開始整啦。 โอเค เปิดไฟอ่อนๆ นะคะ 細火細火，整細火。橄欖油，落啲橄欖油嘅，橄欖油，落啲橄欖油落去，ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปจ้ะ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่เยอะนิดหน่อย 落多少少嘅，OK，係咁多。 แล้วทีนี้เราก็ใส่ผักชีแล้วก็กระเทียม 落啲芫茜同埋蒜頭放落去啊，炒一炒佢，炒香佢嘅。
ผัดเครื่องให้หอม 炒到佢出香味啊！嗯，กลิ่นหอมมากเลย 好香啊，聞到，好香好香，หอมมากเลย หอมมากเลย หอมมาก หอมมาก 聞到好香啊，大家。嗯，好香啊！หอมมาก โอเค จากนั้นเราก็ใส่หอยลงไปเลย 放嗰啲青口落去，兜一兜啊佢。落嗰啲牛油落去，牛油放落去，ใส่เนยเข้าไปนะคะ เนยจืดก็ได้ เนยเค็มก็ได้จ้ะ แล้วแต่ชอบ 鹹又得，唔鹹又得啊。嗰啲牛油，โอเค 放落去啦。加少少辣椒落去啦。啊，少少呢個黑胡椒，พริกไทยดำนะคะ ใส่พริกไทยดำนิดนึง ใส่นิดเดียว โอเค นิดเดียว ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ 落少少鹽落去 โอเค ผัดเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ไวน์ขาวนะคะ 落啲白酒落去啊。โอเค ใส่พริกขี้หนูเข้าไป 1 เม็ด โอเค 落少少辣椒落去。โอเค จากนั้นเราก็จะมาใส่ ซุปไก่นะคะ ใส่ซุปไก่เข้าไป ประมาณนี้โอเค ใส่ซุปไก่เข้าไปนะคะ โอเครอให้เดือด รอให้เดือดก่อน 等到佢滾先啊。โอเคเรามาชิมน้ำก่อนนะคะ อร่อยอร่อย 好食好食。จากนั้นเราจะมาใส่นมนิดนึงนะคะ ใส่นม落少少奶落去，少少夠啦，唔使咁多。โอเค จากนั้นเราจะมาใส่แป้งเปียกไปนิดนึง 落少少芡落去啊，少少芡落去。โอเค 落少少夠啦。
เค็มๆมันๆนะคะ รสชาติเค็มๆมันๆจ้า เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ 試一試味先 โอเค 試俾大家睇。嗯，好好食啊，อร่อยมาก 好好食啊 อร่อยมากเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ จอยกินนะ大家 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อร่อยมาก โอเค จอยกินไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า。